ทำงานเพื่อทุกคนไม่มีความเกียจคร้านอีกต่อไปเมื่อวานนี้เลขาธิการทั่วไปได้ลงนามในกฎหมายว่าด้วยพันธกรณีในการทำงานสากลจากสถานการณ์นี้เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการหลั่งไหลของผู้อพยพจำนวนมากจากอัลบาลัก ฮ่าเฮียอะไรเมื่อกี้ที่ยาวๆอ่ะใครจะไปอ่านทันอ่ะ อ่านหนังสือพิมพ์แล้วกัน ทำงานเพื่อทุกคนนะวันเสาร์ 25 เมษายนนะคะรัฐบาลกำลังสร้างงานใหม่ ในการตอบสนองต่อปัญหาการว่างงานที่เพิ่มขึ้นในประเทศรัฐบาลได้ออกกฎหมายว่าด้วยภาระผูกพันในการทำงานทั่วหน้าพลเมืองแต่ละคนจะได้รับมอบหมายอาชีพที่จะช่วยให้พวกเขาอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและความเจริญรุ่งเรืองในเวลาเดียวกันเนื่องจากขาดความต้องการในบางอาชีพ ทางการจึงได้แนะนำรายชื่ออาชีพที่ไม่จำเป็นซึ่งจะควบคุมระดับการจ้างงานในบางภาคส่วนของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็มีข่าวด้านขวานี้บอกว่าคำขอโทษของราชินีนะคะ ในระหว่างการเยือนเมื่อวานนี้โดยคณะผู้แทนจากราชอาณาจักรเออเค ราชินีเคลาน่าได้ขอโทษ อิโน อาคาล้อเป็นการส่วนตัว สำหรับเหตุการณ์ล่าสุดรัฐบาลตัดสินใจยกเลิกการคว่ำบาตรสินค้าจากราชอาณาจักรโดยดี ก็คือจับมือกับเอเคแล้วเหรอ เอเคก็ขนสินค้ากลับมาได้แล้วสินะ นี่ไง รายการอาชีพที่ไม่จำเป็นนะคะกฎหมายใหม่ว่าด้วยการหน้าที่การงานกำหนดระเบียบเกี่ยวกับการเข้าประเทศผู้เข้ามาทำงานแต่ละคนจะต้องมีบัตรจ้างงานที่ถูกต้อง นอกจากนี้ห้ามมิให้ผู้ประกอบอาชีพดังต่อไปนี้ ได้แก่ศิลปินอาจารย์นักข่าวเข้ามาก็คือใครที่มีอาชีพศิลปินอาจารย์นักข่าวก็คือห้ามเข้านะคะ ควบคุมความเสียหายก็คือเจ้าหน้าที่รักษาชายแดนมีหน้าที่ตรวจสอบสภาพทางเทคนิคของยานยนต์พาหนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการสำรวจการจราจรชายแดนที่ดำเนินการโดยสำนักงานสถิติกลางอย่างไรก็ตามจำไว้ว่าสภาพทางเทคนิคที่ไม่ดีของรถไม่ใช่เหตุผลที่จะปฏิเสธการเข้านั่นหมายความว่า ถ้ารถเยินมาขนาดไหน ก็เข้าได้ ปฏิเสธไม่ได้ก็คือรถเยินมาก็เข้าได้อยู่ดีนะคะ นี่อ่านจาก8ก่อนแล้วกัน เราสงสัยว่าคนที่ไม่ได้หยุดตรวจเมื่อวานนี้จะพยายามข้ามพรมแดงนะคะ เลขทะเบียนบางส่วนก็คือ 32XK นะ 32XK แล้วก็ หลังจากทำลายร้านค้าร้านของคนขายของเถื่อนแห่งหนึ่งแล้วพบของเถื่อนและสีจำนวนมากในทีเดียวสีรถคือสีเทาเบาะแส ส่วนอันนี้ก็คือ บริการของเราได้ยินการสนทนา ก็คือจะมีคนลักลอบนำเข้ารายอื่นมาจะมาจากสาธารณรัฐ คากัสแตมนั่นเองนะคะ โอเค เรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่าสหาย มีเรื่องเยอะเหลือเกิน มีล้อเดียวก็เข้าได้ ใช่ ยางแบนก็เข้าได้
Atajcie.
ดีครับผม
Ilio, od sabik saraszta?
จำเป็นสิครับ นักข่าว เหมือนจะไม่ได้เข้าป่ะ เหมือนนักข่าวจะไม่ได้เข้านะคะ เฮ้ย แล้วต้องเช็คความเสียหายด้วยว่ะ AK อันนี้ ตรงกัน อ้าว แต่ชื่อไม่ตรง ทำมาเนียนนะ เนียนนะนี้ ไม่เนียนนะ อย่าโดนปะ อย่าโดนทื่อปะ อันนี้10อุ้ย อันนี้ก็หมดอายุแล้ว หมดอายุแล้วนะ ทำมาเนียนนะ AN1C PQ71 ขอดูหน่อย
Akro nurmajesz menotrza.
คุณก็แค่ทำให้ฉันเสียเวลา ไม่เสียเวลาหรอกครับ ผมจะรื้อทุกอย่างอ่ะ อันนี้เหมือนไฟท้ายแตกนะ เหมือนไฟท้ายจะแตกนะคะผม ไฟกระจกหาย ไฟแตกหนึ่งอ่ะ ติ๊กไว้ เห็นอะไรอีกแชท เห็นอะไรอีก มีกระจกไฟหาย นี่ไม่มีนะ มียางแบนหรือเปล่า ไฟหน้าแตกอีกหนึ่ง ก็เป็นไฟแตกสอง กระจกล่ะ กระจกข้างอยู่ดี ข้างนี้ล่ะแตกไหม
Nidwać fundra ta je.
ก็อยู่ กระจกอยู่ดี เอ้ยยางอันนี้คือยางแบนปะ ดูยังไงว่าแบนวะ อันนี้มันแบนปะวะ เหมือนจะแบนปะ หนึ่งอัน หนึ่งอันแล้วกัน โอเค จะมาเช็คของกันนะครับ นักข่าวอะไรเอาปุ๋ยมาด้วยวะ กูงง อันนี้โซฟ ปุ๋ย รูปถ่ายก็คือตรง รายการสินค้าล่ะ
Wać adać lišto.
ปุ๋ย 422 รายการสินค้าคือถูกนะ แต่ระเบียบการเข้าเหมือนจะไม่ได้ นะครับ หมายเลขหนังสือเดินทางถูกรูปถ่ายได้น่าจะประมาณนี้ ขอเอ้ยคืนของเขาก่อนลืม คืนของให้เขานะครับ
Ada. At Maduro.
ก็ต้องบอกว่าไม่อนุมัติครับ ขออภัยด้วย
Mataju, siem rachowy.
เอาถือมีดอยู่นะเห็นไหมนี่ กลัวกันบ้างหนุ่ม ทุบกระจกมันไม่ได้ดิ เหมือนจะยอดเยี่ยมป่ะ เหมือนจะยอดเยี่ยมนะ ต้องเล่นจนกว่าจะเลื่อนขั้นไง
Снего дайнара. Ароско пропшамана, атматур. Это правители всем вариант.
เบิ่งหน้าก่อน เลยอาคาลิสตัน
Ильны паста денная, мадре аряч адатяру.
มีหมู2 ตัว
Это денная, мену работа адазамет. Таков дурая гецо.
เธอนี้ว่าไปแล้วประวันลงละครนั่นคือหน้าที่ของฉัน6 มิยอ 19 U 47059 M4 ชุบ ทำไมถึงมีหมูแค่2ตัวล่ะลุง อ๋อ มีแค่2ตัวจริงครับ อันนี้มี2ตัวจริงครับ สภาพของรถเนี่ยเหมือนจะ ยางแบน1นะครับ การตรวจสอบก็คือยางแบน1ฮะ เหมือนป้ายทะเบียนจะหายปะ ถ้าป้ายทะเบียนหายต้องทำยังไง กันชนหายเลยดีกว่า ไม่ใช่แค่ป้ายอะ มีเมดคิดด้วย อือฮือ ไฟหลังไม่แตก ล้อแบน1กระจกข้างหายใช่ไหม เออว่ะ กระจกข้างหาย 1อัน แต่ชื่อนามสกุลก็คือตรงเป๊ะหมด รูปถ่าย ก็คือตรง ชื่อก็เช็คไปแล้วว่าตรง ผ่านครับ คุณลุง อนุมัติ
Радо туксаю аману, а чобачиста.
ครับผม เจอกัน โชคดีฮะ เชี่ย100หายไปไหน30อ๋อ ตัวถังรถเสียหาย ขาดไปอันนึง โห ดูไม่เป็นอ่ะ ถังรถเสียหาย ขาดถังรถเสียหายนะ อันนี้ 32XK ไม่ใช่ รถสีเทานี่สีขาว สาธารณรัฐคัสแกม
Nego
แกม
Propszają od dokumenty.
โอ้ย ตรงเป๊ะ หน้าตรงมากครับ E5YOIAJL มาเยี่ยมชมเฉยๆ มิยอสหาราลาลี ชื่อตรงกันด้วยนะ เขามาเยี่ยมชมซื่อๆเด้อ ขอตรวจหน่อยครับ อันนี้คือหายไปเปล่าวะ ดูไม่เป็นว่ะ แต่มันดูโล่งมากเลยอะ โล่งแบบงง น่าจะไม่เนาะ ยางไม่แบน กระจกอยู่ครบนะ ครบ กระจกไม่แตก ไม่เสียหายนะ โอเค น่าจะผ่านฉลุย ชื่อนามสกุล ไหนแบน เนี่ยเหรอ โอ้อย่างมั่วทรงเลย หมอนี่โคตรอย่างมั่วเลย พิมพ์เยอะไม่ว่าพิมพ์มั่วด้วยนะหมอนี่ ข้อมูลผิดผมจะจับคุณนะ อันนี้ ไม่แบน เข้าได้เข้าได้ปะ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ลด100 อนุมัติครับ เดี๋ยวสหาราลี่มันได้เข้ามาได้ดิ แจ้งข้อมูลเท็จนะอันนี้อยู่แก๊งไหนเนี่ยโดนนะ
Tuksaya, Achobachista.
ครับผม -100 ไป โดนแล้ว เอ้ย130ตื่นเต้นชิป ตื่นเต้นทุกครั้ง ขอดูทะเบียนรถก่อนเลย32เฮ้ย
Мы мадре эн румская.
ไอเด็กเฮีย
Борису, эс остановка его.
กำลังจะดูทะเบียนรถเลย เอาไม่ต้องหยุดแล้วมั้งน่ะ เชี่ยเอ้ย ติด แล้วจะขับหนีมาเพื่อ ทำทำไม
Оная не тапот.
แล้วอะไรทำทำไม ต้องกลับไปที่ชายแดนอีก ชุบ ตารถ โอ้ย ขับมาสักไกลเลยเวน แล้วกลับรถยากชิบหายรถคันเบลเลอร์เลย จอดไว้ตัวนี้ไม่โดนอะไร ปะ แล้วเราไม่เอาไอ้หมอนี่ ย้ายไปห้องขังก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันหนี โอ้ต้องมาซ่อมสถานที่อีก ก็ต้องมาเสียตังค์อีก เวรจริง โคตรอย่างเซ็ง ป้ายหักก็ดี รถสีเทาไม่ ทะเบียนไม่มีหรอ
Atajcie.
HYD 455 ไม่มีเนาะ 32XK อ๋อไอ้นั่นมันรถสีเทา มันก็เลยโลกว่าตัวเองรถสีเทา ลัสคาแต้ม ขอดูหน่อย กระดาษชำระมวลละ7ว่ะ ซะหน่อย เอาไปเช็ดตูด
Eto at obarstny teres. Atrycz. Akrovrotaj.
นี่ไงลัสคากัสแตม เหมือนว่าจะไม่น่าเหมือนเลยสักนิดนะ รูปถ่ายเนี่ยคือไม่ถูกต้องละหนึ่ง อิสมาลายาเด งานเหรอ มันจะเข้าไม่ได้นะครับระเบียบการเข้าคือไม่ถูกต้อง ทะเบียนตรงกันก็จริง10 พย ต้องเช็ค ของหน่อยครับ
Akronur masz menot czas.
คุณก็แค่ทำให้ฉันเสียเวลา
Nidwać fundra tajet.
เออวิดีกาฟูลาซาเย เหมือนจะไม่มีงูนะ มีหรือเปล่าแอบซุกไปตรงไหนหรือเปล่าหนุ่ม ขอเช็คสภาพรถก่อน สภาพรถเนี่ยถือว่า ไม่แย่แต่ป้ายทะเบียนอ๋อนี่ไงไม่แย่ก็เฮี้ยแล้ว ไฟแตก2ดวงนะครับ กันชนหายไฟแตก กันชนหายไฟแตกนะครับอันนี้ กระจกแตกหรือเปล่า ล้อไม่แบน กระจกข้างไม่แตก มีครบ2ข้าง เขามีกี่อันอะ ผงซักฟอก4กระเป๋าเดินทาง1ถือว่าถูกต้อง แต่ผมจะทุบ เหมือนจะหักไปแล้วนะครับสำหรับขวานอันนี้ ที่ได้มา อ่ะฝากคืนเขาหน่อย
Arosko wariszu.
คืนสินค้าด้วยนะเป็นคนดีป่ะ แต่มึงเข้าไม่ได้นะอันนี้เหมือนมึงจะโดนป่ะ คากัสแตม อาจจะต้อง จับ เพื่อนคุณถูกจับกุม
Baraż to oszybka!
Atajcie.
อ้าวจับผิด ผู้บริสุทธิ์ การจับกุมแบบผิดกฎหมาย โทษทีโทษทีไปไปไปคุณไปได้แล้ว150 บาทขำๆโดนหลอกคากัสสแตมป์ แล้วกระเป๋าเขาอยู่นี่ด้วยอะ ฝากจัดการหน่อยครับ พี่
At Maduro.
ไปพักผ่อนเถอะ ขัดขวางการลอบเข้าสำเร็จ โหยนี่มันมีในรถเต็มเลยนี่หว่า คนไหนวะ เราเจอคนนี้ด้วยเหรอวะไอนาอาจารย์อะไรเนี่ย จริงแม่งยัดทุกอนูเลย นี่ขนาดว่าแพทเปิด UV ตลอดเวลามันยังไม่ขึ้นงูให้เลยเหรอ งงนะนี้ อ๋อรถบรรทุกที่ขับตามอ๋อเราแม่งต้องค้นรถอีกเว้ยแต่ว่า มันมีเวลาบอกอะเมื่อกี้แบบว่า มันให้เรากลับไปทำงานเลยอะ คือจะค้นนั่นแหละ เชี่ยไม่คิดว่ามันจะค้นได้ นึกว่าต้องรีบกลับมาทำงานไง บทเรียนบทเรียนบทเรียน บทเรียนนะบทเรียนนะไปหาเงินใหม่ในวันพรุ่งนี้ เหลือ300